รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิรุตศิริจันยากับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่คุณผู้ชมมีโอกาสร่วมเป็นผู้ให้ทุกวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปหลังจากที่รายการปันฝันปันยิ้มออกอากาศไปได้ไม่นานปรากฏว่ามีเสียงตอบรับจากท่านผู้ชมเป็นจำนวนมากรวมไปถึงการให้กำลังใจกับทีมงานและครอบครัวกรณีศึกษา การขอเข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้เดือดร้อนผ่านทางรายการและขอให้ทางรายการนั้นช่วยประสานไปยังมูลนิธิหรือโรงพยาบาลที่จะช่วยรักษาบุตรหลานของตนรวมไปถึงคนที่ตนรู้จักให้บรรเทาความเจ็บป่วยครับเช่นเดียวกับกรณีศึกษาของเราในวันนี้นะครับทางรายการได้ให้ความช่วยเหลือเด็กสาวที่ป่วยเป็นเด็กพิเศษดาวซินโดรมตั้งแต่เกิดซ้ำร้ายในวัยที่ย่างเข้า สิบห้า ปี เธอกำลังจะมองไม่เห็น เพราะ โรคต้อกระจกครับกรณีนี้น่าสนใจนะครับ เราจะได้มอบหมายให้นักแสดงสาวผู้ที่มากไปด้วยความสามารถคุณรถเมย์คนึงนิตจะพาคุณผู้ชมไปพบกับครอบครัวกรณีศึกษารวมทั้งไปถามวิธีการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลเจ้าพระยาและตอนนี้คุณรถเมย์พร้อมแล้วครับที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับครอบครัวของน้องเหมยหลินพรทิพาพิริยะภัคโยธินที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ช่วง ร้อยดวงใจ ร้อยการให้
คือการที่จะอยู่ให้แบบมีความสุขนั้นก็คือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อให้สังคมเขาอยู่ได้โดยคิดว่าเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวตามลำพังยังมีคนอีกหลายคนที่เป็นห่วงและให้การเอาใจใส่ในการดูแลอย่างน้อยก็คือทำให้เขาพ้นทุกข์จากสิ่งที่เกิดขึ้นตามที่เราเข้าไปช่วยเนี่ยก็คิดว่าสิ่งที่เราได้รับก็คือความสุขที่เราได้ดูแลพวกเด็กๆเหล่านี้ คือความสุขทางใจซึ่ง จะไปหาที่ไหนไม่ได้ทำให้เราได้รู้ว่า เขามีความเป็นอยู่อย่างไรและเราจะทำอย่างไรให้เขามีความสุขเพิ่มมากขึ้นครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีอนิงด้วยนะคะตอนนี้ค่ะรถเมย์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อที่จะไปพบและพูดคุยกับครอบครัวของน้องเหมยหลินน้องที่โชคดีได้รับความช่วยเหลือจากทางรายการปันฝันปันยิ้มเพื่อที่จะทำการประสานหาโรงพยาบาลที่จะทำการรักษาโรคต้อกระจกให้กับน้องค่ะอาการของน้องเป็นยังไงบ้างแล้วอยากให้ทางรายการช่วยเหลือเรื่องอะไรถ้าพร้อมแล้วตามรถเมย์มาเลยค่ะ
แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความ
เอาละค่ะ ถึงแล้ว เห็นเขาบอกว่าบ้านของน้องเหมยอยู่ในนี้เดี๋ยวเราตามไปหาเลยค่ะ บ้านน้องเหมยไปทางไหนนะคะ เลี้ยวซ้าย มีคนบอกทางเราเยอะนะเราชอบชอบเออนุ่ม ได้เลี้ยวซ้าย ไปทางนี้นะโอ้อยู่กันหลายครอบครัวเหมือนกันเนาะในนี้มีบ้านหลายๆหลังติดกันเลยเนาะ เนี่ยเข้าไม่รู้จะเข้าหลังไหนดีเนี่ย ไมลินอยู่ไหมคะ น้องไมลินอยู่บ้านนี้หรือเปล่าไม่รู้ฮะอ้าวสวัสดีค่ะ โอ้ยคุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่ะขออนุญาตเข้าบ้านนะคะ ว้าววันนี้ใส่สีชมพูกันทั้งบ้านเลย เอาละค่ะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะโอ้โหครอบครัวของน้องเหมยแนะนำตัวคนนี้ชื่อ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
ชื่อเมอร์ลินค่ะ
น่ารักที่สุดนะคะแล้วก็อีกสองท่านนี้คือคุณพ่อน้องเหมยหลินแล้วก็คุณแม่น้องเหมยหลินนะคะ
อืม ครับ
คุณพ่อคุณแม่คะเป็นยังไงบ้างคะใครเป็นคนที่ส่งเรื่องเข้าไปทางรายการคะคุณพ่อคุณแม่
อ๋อก็คือจังหวะที่ว่าผมทำงานอยู่โรงงานวัตถุระเบิดทหารนะครับ
ค่ะ
ก็เลย คณะภริยาปลัดกระทรวงกลาโหมเขามาตรวจเยี่ยมแล้วก็
ค่ะ
ช่องห้าช่องห้าก็ติดตามมาด้วยฮะ
ค่ะ
ก็เลยจังหวะเขามีมีหมอตามมาด้วยฮะใน
อ๋อ
หมอผู้หญิงมาด้วยครับก็เลย
ค่ะ
เขาก็ลองให้ไมลินอ่านหนังสือดูคราวนี้ไมลินก็อ่านหนังสือแบบตาติดอย่างนี้เลยเขาบอกมีมีปัญหาเรื่องตาครับ
คุณพ่อรู้รู้ตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าการดาวน์ซินโดรมลักษณะของของเด็กเนี่ยจะมีลักษณะยังไงบ้าง
ก็คือบางคนเขาบอกว่าเด็กคนนี้จะต้องก้าวร้าว
อืม
แล้วก็จะต้อง เสียงดังโวยวาย แล้วก็จะไม่อยู่บ้าน และซน แต่ลูกผมไม่มีอะครับ
ไม่เป็นเลย
เขาไม่เป็นเลยเหมือนกับเด็กปกติทั่วไปแล้วก็ ยิ่งตอนนี้โตเป็นสาวยิ่งแบบเหมือนแบบชอบอยู่คนเดียวอะแบบเป็นสาวแล้วอะครับ
อ๋อ
<laughs> เจ้าฮะไม่มีซนไม่มีโวยวายไม่ไม่ไม่เหมือน
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องเหมยหลินนะคะเตรียมตัวเพื่อที่จะไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยากันส่วนตัวรถเมย์เนี่ยเดี๋ยวจะขออนุญาตไปคุยกับคุณหมอก่อนว่าจะเตรียมพร้อมอะไรบ้างแล้วก็ไปเจอคุณพ่อคุณแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ ดีใจไหม
ใช่ค่ะ
อืมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ โตขึ้นอยากจะเป็นอะไรน้องเหมยหลิน
รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มี
เป็นอะไร
ว้าวเรียกไปแล้วเลย
อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
หลังจากที่คุณรถเมย์ได้พาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับครอบครัวพิริยะภักโยธินแล้ว และได้สอบถามอาการเจ็บป่วยของน้องเหมยหลินวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาของโรงพยาบาลเจ้าพระยาได้นัดให้น้องเหมยหลินเข้ามาตรวจดูอาการก่อนที่จะวินิจฉัยโรค และรักษาในขั้นตอนต่อไปครับ
และตอนนี้ค่ะเราอยู่กับแพทย์เจ้าของไข้ของน้องเหมยลินแล้วนะคะนายแพทย์นฤทธิ์ฉันเรืองวณิช ท่านเป็นผู้อำนวยการแพทย์นอกเวลานะคะและท่านก็ยังเป็นผู้อำนวยการศูนย์แพทย์เที่ยงคืนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ก่อนอื่นเลยค่ะคุณหมอคะเห็นจากมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเที่ยงคืนกับนอกเวลานี่หมายความว่ายังไงคะ
ครับ คือปกติเราคงจะทราบว่าเวลาทำการของโรงพยาบาลทั่วๆไปก็จะอยู่ที่เวลา แปดโมงถึง สิบหก น.นะครับ
ค่ะ
แต่เราพบว่าเนี่ยจริงๆแล้วยังมีประชากรส่วนหนึ่งหรือผู้ป่วยส่วนหนึ่งมีความจำเป็นที่ต้องได้รับการดูแลรักษาหลังนอกเวลาตรงนั้นไป
ค่ะ
โรงพยาบาลเราก็เลยจัดบริการการให้บริการผู้ป่วยนอกตั้งแต่หลัง สิบสี่ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จนถึงเวลาเที่ยงคืน จริงๆแล้วเรามีทีมแพทย์พยาบาลเนี่ยและพร้อมอยู่ในโรงพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยเฉพาะสาขาที่เป็นสาขาหลักสำคัญ ไม่ว่าสาขาทางอายุรกรรมศัลยกรรม
ค่ะ
กุมารแพทย์ สูตินรีเวช และที่สำคัญก็คือเราก็มีหมอจักษุแพทย์ประจำอยู่ในโรงพยาบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณหมอทราบหรือยังคะว่า
น้องมีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
จากการที่ผมได้รับข้อมูลจากประวัติจากที่ทางโรงพยาบาลได้ส่งมานะครับแล้วก็ร่วมกับตรวจร่างกายเบื้องต้นของน้องแล้วนะครับน้องของน้องเหมยหลิงนี่เองเนี่ยจัดอยู่เข้าไปอยู่ในกลุ่มเรียกว่าเด็กพิเศษ
ค่ะ อืม
นะครับกลุ่มของเรียกว่าดาวซินโดรมนะครับซึ่งกลุ่มอาการเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ตั้งแต่ตอนแรกเกิดเลย
ค่ะ
ก็จะมีความผิดปกติของใบหน้า แล้วก็ร่างกายนะครับยกตัวอย่างเช่นจะมีตาเฉียงขึ้นหูต่ำมีหนัง คอ หนากว่าปกตินะครับ
ค่ะ
ซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีหน้าตาคล้ายๆกันนะครับเห็นปั๊บก็จะพอบอกได้เลยว่าเป็นกลุ่มอาการของดาวซินโดรม
แต่อย่างส่วนของน้องเหมยลินเองนี่คือเฉพาะแค่ดาวซินโดรมอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วมีอาการอื่นอีกไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ คืออย่างนี้ครับในเด็กกลุ่มที่มีพิเศษกลุ่มดาวซินโดรมนะครับก็จะมีความผิดปกติในส่วนอื่นของร่างกายร่วมด้วย
ค่ะ อืม
ของน้องเนี่ยถ้าที่ประเมินดูน่าจะเป็นเรื่องของความผิดปกติทางด้านตาซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าจะให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเนี่ยผมอาจจะต้องส่งต่อไปพบจักษุแพทย์
อืม โดยตรง
โดยตรงที่เขาชำนาญทางด้านนี้เพื่อตรวจประเมินน้องเขาอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ จริงๆเด็กที่เป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ย จริงๆคุณหมอมีคำแนะนำไหมคะว่าเราควรจะรักษาตั้งแต่ต้นเลยไหม หรือว่าจะยังไงดี
ครับ กลุ่มนี้เป็นเด็กพิเศษ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสามารถดูแลเขาได้ดีตั้งแต่แรกแรกเกิดเลยเล็กๆเลยเนี่ยก็จะทำให้เขาสามารถพัฒนาตัวเขาเองเนี่ยเต็มตามศักยภาพที่เขามีก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดใจนะครับว่ามีเด็กกลุ่มนี้เนี่ยเป็นเรื่องพิเศษสำหรับครอบครัวนี้นะครับเพราะนั้นก็อยากให้ครอบครัวเนี่ยได้ช่วยกันดูแลก็คุณหมอเขาก็จะมีการนัดเป็นระยะระยะ
ค่ะ
มีการกระตุ้นพัฒนาการมีการตรวจประเมินในเด็กกลุ่มนี้ว่ามีความผิดปกติในส่วนไหนแล้วก็ช่วยแก้ไขนะครับเขาก็สามารถจะเป็นใช้ชีวิตได้เหมือนเด็กปกติได้
อืม อย่างน้องเหมยนี่คือเดี๋ยวคุณหมอจะต้องส่งไปที่เรื่องเกี่ยวกับตาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทางด้านเฉพาะด้านเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตไปหาคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านตาโดยโดยตรง
ครับผม ครับ
นะคะ วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะรถเมย์มารอน้องเหมยหลินและครอบครัวอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะน้องเขาจะมีนัดกับหมอเจ้าของไข้นะคะเพื่อมาทำการตรวจวินิจฉัยอาการแล้วก็ทำการรักษาค่ะตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่น้องกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งค่ะ
รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ
มาแล้วค่ะ
อยู่และเคียงข้าง
มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้พร้อมไหม
ไม่
พร้อมค่ะ โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปข้างในกันเลยค่ะแม่ไปค่ะ
รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
คุณผู้ชมครับหลังจากที่น้องเหมยหลินได้มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่โรงพยาบาลเด็กเจ้าพระยา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนั้นผลการตรวจวินิจฉัยโรคจะมีผลออกมาเป็นเช่นไร แสงแห่งความหวังของครอบครัวพิริยะภัคโยธินนั้น จะเป็นความจริงหรือไม่เราตามคุณรถเมย์ไปลุ้นและฟังกันเลยครับ
เส้นทางที่มองไม่เห็นใคร มืดมนจนเหนื่อยและล้ามาเท่าไร หัวใจไม่มีทางเลือกเดิน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน
อ้าวตอนนี้น้องเหมยก็เข้าไปรับการตรวจรักษาแล้วคุณแม่คะตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจค่ะที่ว่าได้พาลูกมารักษา
อืมแล้วน้องเป็นยังไงบ้างคะตอนแรกที่ทราบเลยว่าจะต้องมารักษาที่โรงพยาบาล
ก็ดีใจค่ะ
อืม น้องเขาแบบเต็มที่หมายถึงว่าให้ความร่วมมือดีมากใช่ไหมคะคุณแม่
ดีใจอ่าดีใจแล้วก็ตื่นแต่เช้าเลย
อืมคุณพ่อคุณแม่คะวันนี้มาหาคุณหมอแล้วเชื่อมั่นแค่ไหนคะว่าน้องจะหาย
เพราะว่าที่นี่เชื่อเพราะว่าหมอเขาเก่งแล้วดูแล้วมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย
อืม ค่ะ
ที่จะทำให้เหมยหลินหายจากเป็นต้อได้
ค่ะ ไว้วางใจได้ค่ะคุณแม่ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ถึงมือคุณหมอแล้วนะคะตัวรถเมย์เองรวมถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับน้องเหมยลินและครอบครัวด้วยค่ะ
แสงดาวพรางพราวไม่จืดจางห่างไกล เหมือนใจเราเคียงข้างกัน แบ่ง
ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับแพทย์หญิงปิยวดีมีสวยพงศ์นะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบประสาทตาและกล้ามเนื้อตาค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณหมออาการของน้องเหมยลิน
ก็จากจากที่ตรวจมานะคะก็คือตอนนี้เนี่ยเขามีความผิดปกติในเรื่องของการมองเห็นตั้งแต่เล็กๆอะค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของมีสายตาสั้นที่ผิดปกติสายตาเอียงที่ผิดปกติมากแล้วก็ไม่ได้รับการรักษามาตั้งแต่อายุน้อยๆอะค่ะก็เลยทำให้เหมือนกับสมองที่ทำหน้าที่ในการรับภาพเนี่ยมันก็ถูกกระตุ้นน้อยลงไปด้วย
ค่ะ เหมือน
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ตาในการทำงานมากขนาดนั้นอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วทีนี้มันจะมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่าซึ่งวิธีการแก้ไขในเรื่องของตาขี้เกียจอะนะคะเราก็จะดูจากสาเหตุเป็นหลักว่าตาขี้เกียจในในในกรณีนั้นเนี่ยเป็นจากสาเหตุอะไร
ค่ะ
อย่างสมมุติในกรณีของน้องเหมยหลินเนี่ยสาเหตุเกิดจากสั้นกับเอียงการรักษาในเบื้องต้นก็คือการใส่แว่นแล้วก็หลังจากที่เราใส่แว่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะมาพิจารณาค่ะว่าหลังจากรักษาไปแล้วเนี่ยเอ่อเขาตอบสนองกับการรักษามากน้อยแค่ไหน
อย่างนางน้องเหมยเห็นเห็นบอกว่ามีเป็น
ต้อกระจกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือ
อันนี้เป็นเยอะไหมเอ่ย
อ่าจากลักษณะการตรวจต้อกระจกของน้องเหมยหลินเนี่ยเป็นลักษณะเป็นจุดจุดกระจาย
ค่ะ
ในในเนื้อเลนส์ทั้งหมดอะนะคะ แต่ว่าลักษณะที่เป็นจุดกระจายเนี่ยยังไม่ได้เป็นลักษณะที่บดบังการมองเห็นของน้องเหมยหลิน
ค่ะ
แต่ว่าไอ้แล้วลักษณะต้อกระจกประเภทนี้ค่ะ คือเขาจะไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่นี้ เขาจะค่อยๆอ่าเขาเรียกว่ามีโอกาสมากขึ้นได้
อืม
แล้วก็มีโอกาสที่จะบดบังการมองเห็นได้ ถ้าระหว่างการติดตามการรักษาเนี่ยปรากฏว่าต้อกระจกมันดูแย่ลงอะค่ะ การรักษาก็คือการผ่าตัดในต้อกระจกก็จะเข้ามามีบทบาทตอนนั้น
อืม อืม เราต้องกลับมาทำการรักษาแล้วก็
ค่ะ
ดูอาการไปเรื่อยๆว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมคะได้ค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะที่แหมให้คำแนะนำแล้วก็ดูแลน้องเหมยหลินด้วยนะคะขอบคุณคุณหมอค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะรถเมย์กลับมาที่บ้านน้องเหมยหลินอีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่ได้พาน้องเหมยหลินนะคะรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ไปที่โรงพยาบาลเจ้าพระยามานะคะเพื่อรักษาอาการทางสายตาของน้องคุณหมอวินิจฉัยมาแล้วบอกว่าวันนี้ล่ะต้องใส่แว่น เราก็เลยมีของขวัญมามอบให้กับน้องเหมยหลินค่ะเพราะว่าจะได้รักษาอาการเบื้องต้นไปก่อนเดี๋ยวเราเอาไปให้น้องดีกว่าคงจะตื่นเต้นดีไปเร็วไปเร็ว อ่ามาแล้วพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะวันนี้ค่ะหลังจากที่เราไปมาโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะตัดแว่นมาให้ค่ะเป็นของขวัญ คุณหมอบอกแล้วว่าต้องใส่แว่นถูกไหม
สู้ค่ะ
ถูกค่ะวันนี้มีของขวัญมาฝากน้องไมลินด้วย
จะขอเป็นฝันให้เธอ
ขอบคุณค่ะ อ่ะหนูลองใส่นะ
ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวัง
โอ้วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันรอยยิ้มให้กับครอบครัวของน้องเหมยหลินนะคะเป็นยังไงบ้างคะอันหนิงครอบครัวน้องเหมยหลินน่ารักไหมคุณผู้ชมเองก็คงได้เห็นความน่ารักของครอบครัวน้องเหมยหลินแล้วนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องเหมยหลินด้วยอ้าวอันนี้คือท่า
มีความหวังใหม
รักนะคะทุกคน I love you I love you I
แสงไฟก็ยังไม่สิ้นทาง
I ใช่ I love you
ลึกอยู่
เย้
แสงดาวแพรวพราวไม่จืดจางห่างไกล เหมือนใจเราเคียงข้างกัน
แม้ว่าขั้นตอนการรักษาน้องเหมยหลินในวันนี้จะเป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น แต่ผมก็ยังอยากจะขอให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ทุกท่าน ให้ช่วยกันส่งกำลังใจไปให้น้องเหมยหลินและครอบครัว ที่จะสู้ต่อไปนะครับเวลาของปันฝันปันยิ้มในวันนี้หมดลงแล้วนะครับแต่โอกาสความฝันการแบ่งปันและรอยยิ้ม ที่ผู้คนในสังคมไทยจะหยิบยื่นและแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันยังมีอีกติดตามเราต่อไปในวันพฤหัสบดีหน้าทางททบห้าแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนขอลาท่านผู้ชมและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการปันฝันปันยิ้มสวัสดีครับ
ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้มที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน